สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถตัวแรกนะนะครับของเย็นวันนี้นะนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Honda Civic เอฟ บี Boy นะครับเป็นตัว Minor Change นะครับเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับล้อหน้าเงานะครับเหลือบในสีดำนะครับตัวนี้จะมีล้อพี่น้องอยู่อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือเป็นตัว เอฟ บี Boy สองจุดศูนย์ ตัวก่อน Minor นะครับก็คือมันจะเป็นล้อลายเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันนะครับต่างกันแค่ตรงข้างในตรงนี้มันเป็นสีบอลหรือสีเทานะครับไม่ใช่สีดำนะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับสเปคเดิมเลยมาตรฐานโรงงานนะครับก็เรียกได้ว่าครั้งหนึ่งนะครับเคยเป็นล้อที่ได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับในช่วงชีวิตที่รถยังถูกขายอยู่นะครับล้อตัวนี้คือตัวแท้นะครับปัจจุบันไม่มีผลิตแล้วนะครับแต่รถก็มีใช้กันอยู่เยอะแยะนะครับผมเห็นอยู่ Civic เอฟ บี Boy มาหาล้อตัวนี้ไปใส่ได้นะถ้าต้องการนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตา Honda Motor อยู่นะครับ Honda Motor นะนะครับอ่าชัดเจนนะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ดกว้างเจ็ด offset อยู่ที่สี่สิบห้านะครับ offset สี่สิบห้านะอ่านะครับเมื่อกี้ผมเหลือบไปเห็นวันที่ผลิตล้อนะครับล้อตัวนี้ผลิตเมื่อปีหนึ่งสองนะครับเดือนกันยายนนะครับสิบสอง September นะครับก็ตรงปีเขานะครับถ้านับปัจจุบันล้อตัวนี้อายุอานามก็ประมาณเป็นสิบปีแล้วนะครับก็ยังสวยงามเลยนะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับสนใจทักมาได้นะยกชุดราคาไม่แพงนะครับสินค้ามีพร้อมเปลี่ยนเลยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับผมฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ